สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบีมที่ช่อง BBC Bear นะคะ วันนี้นะคะบีมก็มีผลิตภัณฑ์สำหรับคิ้วที่เหมาะกับคนคิ้วๆแบบเรามาบอกต่อให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะ MYCUTE 24 Hour Eyebrow Lock and Lifting Gel MYCUTE Lash and Brow Serum นะคะ และชิ้นสุดท้าย No More Tears Eyeliner นะคะ ผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก KD Cosmetics นะคะ ตัวเนี้ยก็จะเป็น Eyeliner นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจลล็อคคิ้วตั้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มเร่งขนตายาว แน่นอนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในตอนนี้ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยต้อง work from home แต่การ work from home เนี่ยก็ใช่ว่าจะมาหน้าสดไม่ได้ถูกไหม ก็ต้องมีประชุมงาน แม้แต่อยู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องปังหรือเปล่า ต้องสวยไหม ซึ่งบีมเนี่ยมีขนคิ้วที่ประทับใจอยู่ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยก็คือ ขนคิ้วในงานวันรับปริญญาของบีมนะคะ คิ้วเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบตั้งๆสายฝอแบบอุยอุยอะไรอย่างนี้ จนเนี่ยมาเจอตัวนี้เลยที่แบบ work มากๆ เดี๋ยวบีมจะแกะไปพร้อมทุกคนเลย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน สีดำเก๋ๆ เจลอ่ะก็คือจะเป็นเจลสีใสทุกคน คือจะเขียนคิ้วหรือไม่เขียนคิ้วก็ได้ ถ้าแบบเรามีคิ้วอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเขียนเพิ่ม สำหรับกลิ่นนะบีมรู้สึกว่ามันเหมือนกลิ่นน้ำแร่นิดนึง เดี๋ยวจะใช้ไปพร้อมกับทุกคนเลยว่าจะเป็นยังไง finish look เนี่ยจะคือได้คิ้วเหมือนตอนรับปริญญาหรือเปล่า มาดูกันเสร็จแล้วก็คือขนคิ้วเนี่ยตั้งดีมากเลยนะ แล้วตัวนี้นะคะทุกคนสามารถใช้ร่วมกับมาสคาร่าคิ้วหรือว่าเราจะเขียนคิ้วแล้วเราค่อยปัดก็ได้ เนื่องจากเป็นสีใสนะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มที่ใช้บำรุงได้ทั้งขนคิ้วแล้วก็ขนตา ซึ่งจะช่วยบำรุงให้ขนตาและขนคิ้วเนี่ยดูหนาขึ้นแข็งแรงขึ้น แล้วก็เห็นได้ชัดภายใน 30 วันเลยนะ เดี๋ยวก็จะลองแกะแล้วก็จะลองใช้ให้ทุกคนดูนะ จะเป็นสีขาวใสๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกลิ่นกัน มันไม่มีกลิ่นเลยนะทุกคน เหมือนแบบเป็นน้ำอ่ะวิธีใช้ก็นี่แบบนี้เลย ใช้ได้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนลุค work from home ให้พร้อม conference call นะคะ No More Tear Eyeliner นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น eyeliner เนื้อฟิล์มนะคะทุกคน ออร์แกนิกด้วยไม่ก่อสารอันตรายที่สำคัญนะ กันน้ำกันเหงื่อ สวย 24 ชั่วโมงแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ข้างในเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะใช้พร้อมกับทุกๆคนเลย นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัวอายไลเนอร์ ตัวปลายดินสออายไลเนอร์เนี่ยก็จะเป็นปลายแหลมนะทุกคน ซึ่งปลายแหลมแบบนี้จะทำให้เราอะกรีดตาได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Finish Look from Conference Call นะคะ สามารถซื้อทั้ง 3 ตัวนี้ได้เลยได้ที่ Facebook KD Cosmetics นะคะ แล้วก็ Shopee KD Cosmetics ค่ะ ทั้ง 3 แท่งนี้นะคะ